สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ วันนี้ทางแผนกห้องคลอดและทารกโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรังนะคะ จะมีการสาธิตการอาบน้ำให้ทารกแรกคลอด ซึ่งก่อนอาบน้ำต้องเตรียมอะไรอุปกรณ์อะไรบ้างดังนี้นะคะ 1. สำลีชุบน้ำต้มสุก 2. ไม้พันสำลี 3. แอลกอฮอล์ 70% นะคะ 4. กะละมังสำหรับไว้สระผมน้อง 5. กะละมังอาบน้ำ 6. สบู่เหลวอาบน้ำ 7. ผ้าอ้อม 2-3 ผืนนะคะ 8. เสื้อผ้าสะอาดของน้องใช้หลังอาบน้ำเสร็จนะคะ 9. แพมเพิร์ส 10. ผ้าขนหนูผืนเล็ก 11. หวีนะคะ น้ำเราต้องทำการตรวจเช็คน้ำอุ่นทุกครั้ง โดยใช้ท้องแขนในการทดสอบความร้อนของน้ำ เนื่องจากบริเวณท้องแขนมีความบางใกล้เคียงกับผิวของทารก จากการเตรียมอุปกรณ์ของใช้ครบแล้ว การจัดสิ่งแวดล้อมในการอาบน้ำทารก ให้ปิดแอร์ ปิดพัดลม อย่าอาบน้ำทารกในที่ที่มีลมโกรก โดยปกติจะอาบน้ำทารกวันละ2 ครั้ง ในช่วงเช้า ช่วงเวลาประมาณ 8.00 ถึง 10.00 น.ในช่วงเย็น เป็นช่วงเวลาประมาณ 16.00 น.ถึง 18.00 น.ค่ะ การสระผมทารกจะสระทุกวันก็ได้ หรือสระวันเว้นวันก็ได้ 1. ทำการห่อตัวทารกเพื่อป้องกันทารกหนาวหรือดิ้น 2. ทำการประคองต้นคอทารก 3. ใช้นิ้วโป้งและนิ้วกลางปิดใบหูของทารกไว้ เพื่อป้องกันน้ำเข้า 4. ใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กนุ่มๆชุบน้ำอุ่นบีบให้หมาดๆเช็ดที่บริเวณใบหน้า 5. หลังจากนั้นชโลมผมให้เปียกแล้วกดแชมพูใส่มือฝ่ามือชโลมไปทั่วศีรษะ เราจะไม่เกาศีรษะทารกแต่จะใช้ปลายนิ้วนวดเบาๆทั่วศีรษะ อาบน้ำทารก มือข้างหนึ่งทำการประคองต้นคอทารกมืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณก้นและสะโพกของทารก อุ้มทารกลงอ่างอาบน้ำโดยค่อยๆวางทารกลงหลังจากนั้นใช้มือของเราตักน้ำชโลมทั่วตัวทารกให้เปียกเพื่อการปรับตัวของทารก ทำการถูสบู่ที่แขนและมือของทารกทีละข้าง และล้างสบู่ออกทันทีเพื่อป้องกันทารกเอามือไปโดนหน้าหรือปาก ทำการล้างสบู่ออกจากมือและแขนแล้ว ให้ทำการฟอกสบู่บริเวณคอ ลำตัวของทารก แล้วทำการล้างออกให้สะอาด ประคองที่รักแร้ของทารก จับทารกโน้มตัวไปข้างหน้าในท่าคว่ำ จากนั้นถูสบู่ตั้งแต่ท้ายทอย ลำตัว แผ่นหลัง และก้น จนทั่ว แล้วทำการล้างสบู่ออกจนสะอาด ทำการช้อนก้นทารกขึ้น นำทารกมาวางบริเวณที่แห้ง แล้วทำการเช็ดตัวทารกให้แห้งอีกครั้งหนึ่ง ทำการเปลี่ยนผ้าห่มผืนใหม่ ทำความสะอาดตาของทารก ใช้สำลีชุบน้ำต้มสุก โดยใช้สำลีสองก้อน บีบให้หมาดๆ ก่อน และทำการเช็ดตาของทารกจากหัวตาไปหางตา ขั้นตอนทำความสะอาดสายสะดือทารก นำไม้พันสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เริ่มเช็ดทำความสะอาดในช่องสะดือก่อน ให้ใช้ไม้พันสำลีหมุนไปด้านใดด้านหนึ่ง จนกว่าคราบสีเหลืองจะหมด เช็ดสายสะดือจากด้านล่างขึ้นด้านบน เช็ดทำความสะอาดบริเวณรอบๆ สะดืออีกครั้ง ตัวทารกเมื่ออาบน้ำเสร็จ ใส่แพมเพิร์ส ใส่เสื้อให้ทารก ทำการห่อตัวเพื่อเพิ่มความอบอุ่น เป็นไงบ้างคะ การอาบน้ำทารกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปปรับใช้ในการอาบน้ำทารกที่บ้านได้นะคะ สวัสดีค่ะ